สวัสดีนะครับ สวัสดีนักศึกษา ที่เรียนรายวิชาการวางแผนนะครับ การวิเคราะห์และการบริหารโครงการนะครับ นี่อีกหนึ่งบทนะครับ บทที่ 11 นะครับ หลังจากเราเรียนมาหลาย ๆ บทนะครับ ในบทที่ 10 เราก็ว่าด้วยเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การวางแผนนะครับ เป็นกฎหมายเบื้องต้นนะครับ ในบทที่ 11 เนี่ยนะครับ ก็จะโฟกัสมาเรื่องงบประมาณนะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าในการบริหารโครงการนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ยจำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะต้องรู้นะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงบประมาณ เพราะว่าโครงการหลังจากเราเขียน หลักการและเหตุผลนะครับ วัตถุประสงค์ขั้นตอนวิธีการแล้ว เรารู้ว่าใครเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเอามาร่วมโครงการแล้วนะครับ เราจัดที่ไหนแล้วที่สำคัญคือเราต้องจัดการหรือบริหารงบประมาณให้มันสอดคล้องกับโครงการนั้นๆ นะครับ ก็มีรายละเอียดเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในบทนี้จะนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับ การจัดทำงบประมาณในภาพกว้างนะครับ ในระดับ ประเทศมาจนถึงโฟกัสไปที่ระดับท้องถิ่นนะครับ หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในเนื้อหาแรกนะครับ เรื่องงบประมาณและประเภทของงบประมาณเนี่ย นะครับ ความเป็นมาของคำว่างบประมาณเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการบริหารจัดการประเทศนะครับ เราจะพบว่าประเทศไทยเราเนี่ยในทุกปีครับก็จะมีการตั้ง งบประมาณบริหารนะครับปี 65 66 67 ปีนี้ก็ปี 66 2566 เนาะที่บรรยายอยู่นี้นะครับก็งบประมาณก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ มีการออก พระราชบัญญัตินะครับที่จะใช้ในงบประมาณในแต่ละปี นะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของงบประมาณงบประมาณก็ใช้ในการบริหารจัดการประเทศนะครับ ทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการนะครับล้วนเป็นผู้มี ส่วนสำคัญนะครับในการ ผลักดันงบประมาณในการพิจารณางบประมาณนะครับ ตั้งแต่ระดับกระทรวงระดับกรมนะครับ กระจายไปจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคไปจนถึง ส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีการพิจารณาวงเงินประจำปี งบประมาณที่จะนำเข้าในการจัดกิจกรรมสาธารณะนะครับ ในการบริหารประเทศ ในการจากการกำหนดนโยบายการกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศนะครับ ก็จะมีการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินนะครับที่ต้องเสนอต่อสภานะครับ แล้วก็ได้รับความเห็นชอบนะครับ ถึงจะนำมา ใช้นะครับในปีงบประมาณนั้นได้ เพราะฉะนั้น คำว่า งบประมาณเนี่ยมันก็ มีความเป็นมาที่สอดคล้องกับการบริหารจัดการประเทศนะครับถ้าความหมายของงบประมาณนะครับก็จะมีนักวิชาการให้ความหมายไว้หลากหลายแตกต่างกันนะครับเช่นความหมายของงบประมาณจะแตกต่างกันออกไปตาม กาลเวลาหรือระยะเวลานะครับแตกต่างจากลักษณะการใช้ นะครับมองนักวิชาการก็จะมองงบประมาณแต่ละด้านไม่เหมือนกันนักเศรษฐศาสตร์ก็จะมองงบประมาณในลักษณะของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้มันมีประโยชน์สูงสุด นะครับแต่ถ้าเป็นนักบริหารก็จะมองงบประมาณในลักษณะของกระบวนการบริหารต้องทำให้มีประสิทธิภาพ สูงสุด พวกนี้นะครับก็มีการให้ความหมายไว้แตกต่างกันตามศาสตร์ของ นักวิชาการหรือศาสตร์วิชาต่างๆแต่โดยรวมก็คือ การนำงบประมาณมาใช้บริหารจัดการประเทศนั่นแหละครับนะครับเป็นเรื่องของความหมายนะครับสรุปความหมายของงบประมาณก็ อาจจะหมายถึงแผน ที่เกี่ยวข้องกับงานเราเนาะนะครับแผนเบ็ดเสร็จที่แสดงออกในรูปตัวเงินนะครับก็ให้มันสอดคล้องกับวิชาที่เราเรียนนะครับแสดงถึงโครงการในการดำเนิน โครงการในระยะ ใดระยะหนึ่งเช่นแผนงบประมาณ1ปีอย่างนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงค่าใช้จ่าย นะครับการกะเกณฑ์ งบประมาณที่จะใช้นะครับทรัพยากรที่จะใช้ตาม ระยะปีนั้นนะครับ ส่วนความสำคัญและประโยชน์ของงบประมาณเนี่ยแน่นอนครับว่า มีความสำคัญต่อการบริหารองค์กรนะครับการบริหารประเทศนะครับหน่วยงานก็ต้องเอางบประมาณไปใช้เป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ บรรลุ นโยบายบรรลุในการวางแผน หากสรุปเป็นความสำคัญของงบประมาณก็เช่นเป็นเครื่องมือในการบริหารหน่วยงานตามแผนนะครับและกำลังเงินที่มีอยู่นะครับโดยให้มีการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับแผนที่วางไว้อันนี้นักวางแผนต้องเห็นต้องกันนะครับหรือเป็นเครื่องมือในการพัฒนาหน่วยงานนะครับถ้าหน่วยงานใดขาดงบประมาณ แล้วก็ใช้จ่ายไม่เพียงพอใช้จ่ายไม่ถูกต้องนะครับงานนั้นก็หน่วยงานนั้นก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาให้เป็นไปตามเป้าหมายได้นะครับ เป็นเครื่องมือในการจัดสรรทรัพยากรนะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้มีประสิทธิภาพงบประมาณบางงบประมาณเนี่ย จัดสรรไปทรัพยากร ที่มันเหมาะสมสอดคล้องก็สามารถนำไปพัฒนา ให้เกิดประสิทธิภาพได้นะครับหรือเป็นเครื่องมือในการกระจายทรัพยากร งบประมาณเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานด้วยนะครับถ้าเราดูนะครับมันเป็นประโยชน์ ของงบประมาณเนาะนะครับมันทำให้เกิดการประชาสัมพันธ์ ผลงานของหน่วยงานเนื่องจากงบประมาณเป็นที่รวมทั้งหมดของแผนงานและงานนะครับที่ดำเนินการนะครับวางแผนไว้ใช้งบประมาณขนาดนี้เมื่อไปทำแล้วบรรลุผลตามเป้าหมายตามตัวชี้วัดโอ้นั่นก็ประชาสัมพันธ์หน่วยงาน เป็นให้สังคมเป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในการบริหารจัดการถ้าเกี่ยวข้องกับงบประมาณเนี่ยเขาก็บอกว่า มีลักษณะของงบประมาณที่ดีนะครับควรจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เช่นเป็นศูนย์รวมของเงินงบประมาณทั้งหมด นะครับงบประมาณที่ดีเนาะปกติจะใช้จ่ายเงินงบประมาณนี่ควรจะใช้จ่ายและพิจารณาจากที่เดียวกัน นะครับจะได้มีการ พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับมีการพิจารณาเปรียบเทียบอันเดิมอันเก่าอันไหนมากอันไหนน้อยอย่างนี้นะครับ งบประมาณลักษณะงบประมาณที่ดีก็พิจารณาร่วมกันนะครับ มีศูนย์กลางในการพิจารณา นะครับถึงจะมีการแยก พิจารณานะครับแต่ก็ต้องให้มีศูนย์กลางที่จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ มีลักษณะของถ้าแผนงานที่ดีคือแผนงานงบประมาณที่ดีคือมีลักษณะของการพัฒนาเป็นหลักนะครับงบประมาณที่ดีควรจะ จัดสรรยึดหลักการพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้านะครับ ให้งบนั้นมีประสิทธิภาพนะครับพิจารณา นะครับงบประมาณที่ดีต้อง ใช้หลักการนะครับอันไหนควรมาก่อนอันไหนควรมาหลังตามสถานการณ์และความจำเป็น นะครับงบประมาณที่ดีคือการกำหนดเงินต้องสอดคล้องกับปัจจัยในการทำงานนะครับต้องมีความเหมาะสมในงานนั้นนะครับสามารถทำให้กิจกรรมนั้นบรรลุผลนะครับอันนี้คือลักษณะของงบประมาณที่ดีสามารถตรวจสอบได้ด้วยอันนี้สำคัญนะครับ ว่างบประมาณที่ดีก็ต้อง เมื่อ เราทำไปแล้วนะครับหน่วยงานตรวจสอบมาตรวจสอบแล้วก็เปิดให้ตรวจสอบนะครับให้เห็นรูปธรรมให้เห็นการใช้จ่ายที่ชัดเจน นะครับลักษณะงบประมาณที่ดีก็มีระยะการดำเนินงานที่เหมาะสมเนาะนะครับส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็เป็นปีงบประมาณนะครับ1ปี นะครับ แล้วลักษณะงบประมาณที่ดีคือช่วยให้ประหยัด ในการทำงานด้วยนะครับ พยายามใช้จ่ายเงินตามโครงการให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับและนี่คืองบประมาณที่ดีมีลักษณะชัดเจน นะครับเข้าใจง่ายเวลาเราอธิบายเรื่องตัวงบประมาณในโครงการนะเข้าใจง่ายว่าอ๋อจ่ายใครจ่าย ค่าตอบแทนใครนะครับวุฒิปริญญาระดับไหนจ่ายกี่เดือนจ่ายเดือนละเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าให้เห็นความชัดเจนหรือซื้อวัสดุอุปกรณ์ใช้สอยซื้อ วัสดุอะไรราคาต่อหน่วยเท่าไหร่จำนวนกี่ชิ้นพวกนี้นะครับให้มันเห็นชัดเจนแล้วก็มีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะครับเชื่อถือได้อันนี้เป็นลักษณะของงบประมาณที่ดีแล้วก็ต้องเปิดเผย สามารถเปิดเผยได้ให้แก่สาธารณะ หรือผู้ที่ต้องการทราบก็ทราบได้ไม่ถือว่าเป็นความลับ แต่อย่างไรก็ตามงบประมาณก็ต้องมีความยืดหยุ่น นะครับหมายถึงว่ามันสามารถปรับหมวดได้ บางหมวดใหญ่ๆ นะครับสามารถปรับโอนหมวดได้แต่อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับแต่อยู่ในโครงการเนี่ยอาจจะปรับได้ให้มีความยืดหยุ่นหน่อยนะครับถ้าเป็นงบประมาณที่ดีนะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของความบริสุทธิ์ นะครับงบประมาณที่ดีต้องสามารถตรวจสอบได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามงบประมาณก็มีข้อจำกัด นะครับข้อจำกัดคือเนื่องจากงบประมาณเนี่ยเป็นแผนงานเนาะงบประมาณก็อยู่ภายใต้โครงการอยู่ภายใต้แผนงานของหน่วยงาน ซึ่งมันเป็นเรื่องในอนาคตนะครับที่เราของบประมาณไว้ไอ้นี่ข้อจำกัดนะแต่พอได้งบประมาณมาเนี่ยบางทีมันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอาจจะไม่สามารถทำตามแผนงบประมาณนั้นได้ นะครับก็จะทำให้ถือว่าเป็นข้อจำกัดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการบริหารจัดการก็ ถ้าหน่วยงานนั้นมีประสิทธิภาพนะครับก็จะบริหารจัดการ งบประมาณภายใต้วิกฤตอย่างนั้นวิกฤตนั้นนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับ ชุมชนนะครับกับผู้คนนะครับที่อยู่ในสังคมนั้นๆข้อจำกัดสำคัญคือ ที่ว่านะครับมันเป็นการวางแผนงบประมาณในอนาคตมันอาจจะเจอวิกฤตภายนอกนะครับปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบให้การบริหารงบประมาณไม่เป็นไปตามแผนว่างั้นเถอะนะครับ แน่นอนว่าในการบริหาร หรือการใช้งบประมาณนะครับบทบาทของผู้บริหารเนี่ยมีความสำคัญนะครับในรายวิชานี้เราก็พูดถึงเรื่องการบริหารโครงการนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นผู้ไปรับผิดชอบโครงการนั้นหรือเราไปบริหารโครงการนั้นและเกี่ยวข้องกับงบประมาณเราก็ควรมีบทบาท ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับต้องตระหนักเห็นความสำคัญของงบประมาณนะครับว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการบริหารองค์กร นะครับต้องผู้บริหารจะต้องจัดองค์กรและวางแผนให้สอดคล้องกับงบประมาณที่มีอยู่หรือที่จะได้มานะครับหรือคาดการณ์ล่วงหน้าว่าต้องใช้งบประมาณ ประมาณนี้นะครับเราวิเคราะห์ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมภายหน้ามันจะเกิดขึ้นมีผลกระทบ เกิดขึ้นการบริหารจัดการวงเงินงบประมาณควรจะประมาณนี้อะไรพวกนี้นะครับอันนี้บทบาทของผู้บริหารผู้บริหารต้องจัดบุคลากรบุคคลนะครับที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงบประมาณควรจะต่อเนื่องนะครับมีข้อมูลต่างๆไว้นะครับคือเป็นผู้มีประสบการณ์และเคยทำงานเนาะต่อเนื่องนะครับให้เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับนัก วิชาการการเงินนักวิชาการพัสดุพวกนี้ครับ และการเงินเนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญนะครับก็ควรที่จะมีบุคลากรด้านนี้ไว้นะครับ แล้ว ก็ต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการบริหารงานบริหารงบประมาณไว้ให้ครบนะครับ เพื่อที่จะ การจัดทำงบประมาณจะได้รวดเร็ว นะครับสมบูรณ์นะครับ บทบาท ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณนะครับต้องทำให้เขาผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องรู้จักเข้าใจนะครับอำนาจหน้าที่ของตนเองที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณนะครับต้องใช้เหตุผล นะครับในการพูดคุยในการจัดทำ ผู้เกี่ยวข้องกับงบประมาณต้องจัดระบบนะครับให้มีประสิทธิภาพระบบลงข้อมูลระบบที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ส่วน องค์กรนะครับองค์กรก็ต้องมีระบบสายบังคับบัญชาที่ชัดเจนแน่นอนในการมอบอำนาจรับผิดชอบเพื่อให้ ทั้งการจัดทำงบประมาณการนำงบประมาณนั้นไปใช้ ต้องเกิดประสิทธิภาพนะครับต้องมีการบังคับบัญชาที่แน่นอนแล้วก็มีการมอบอำนาจการกระจายอำนาจให้แต่ละฝ่ายนะครับทั้งเกี่ยวข้องกับการจัดทำงบการนำงบไปใช้ องค์กรต้องมีการประสานงานทั้งหน่วยงานภายนอกหน่วยงานภายในนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีเกี่ยวข้องกับงบประมาณเนี่ยนะครับก็ต้องมีการประสานงานนะครับทำงานร่วมกันนะครับเชื่อมโยงกัน นะครับจัดให้มีองค์กรกลางเป็นศูนย์รวมของข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณในหน่วยงานนะครับเพื่อกระจายให้กับหน่วยงานอื่นๆมาใช้ข้อมูลร่วมกันมองเห็นข้อมูลไปพร้อมๆกัน นะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับเรามาดูของประเภทของงบประมาณซึ่งตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเนื้อหา องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องที่นักวางแผนก็จำเป็นต้องรู้เช่นกัน นะครับเช่น ถ้าจะจำแนกออกตามรูปแบบก็มีรายละเอียดพอสังเขปดังนี้นะครับเป็นเรื่องของประเภทของงบประมาณนะครับเช่นงบประมาณแบบแสดงรายการ งบประมาณแบบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมงบประมาณให้มีรายการต่างๆไว้อย่างชัดเจน นะครับแต่จะไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะครับงบประมาณแบบนี้ไม่ได้เพ่งเล็งไปที่การ เขาเรียกอะไรเล็งเรื่องการวางแผน เท่าไหร่นักนะครับแต่จะต้องแสดงรายการออกมาให้เห็นให้อย่างชัดเจน นะครับต้องแสดงรายการออกมานะครับว่าใช้งบประมาณรายการ 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยครับ ต่อมาประเภทหนึ่งคืองบประมาณที่แสดง งบประมาณแบบแสดงผลงานอันนี้เป็นงบประมาณที่ใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมตรวจสอบการดำเนินงานนะครับให้ได้ตามความมุ่งหมายนะครับก็จะกำหนดเป็นลักษณะออกมานะครับว่างานที่ต้องทำเนี่ยเน้นหนักไปทางไหนอะไรบ้างงบมันก็จะ ทุ่มเทไปทางนี้ อย่างนี้นะครับแผนงานดำเนินงานจะทำอะไรจะทำกิจกรรมอะไรแล้วเสร็จพร้อมด้วยคุณภาพของงานถ้า ตั้งเป้าไว้คุณภาพงานจะ ประมาณใหญ่ประมาณนี้งบประมาณก็จะล้อไปตาม นะครับนี่ก็คือแสดงผลงาน นะครับตัวงบประมาณที่ดูตามผลงาน นะครับ ต่อมาเป็นงบประมาณที่แสดงแบบแสดงแผนงานส่วนใหญ่เราใช้ตัวนี้นะครับประเทศไทยเราคือให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆกำหนดแผนงานมาสำนักงบประมาณก็จะอนุมัติตามแผนงานนั้น นะครับแต่ละปีมีการตัดงบประมาณกันเห็นไหมครับในหน้าจอทีวีเวลาพิจารณางบประมาณก็จะใช้แบบแสดงเป็นแผนงานซึ่งมันเกี่ยวข้องกับวิชาที่เราเรียนเนาะก็จะมีถ้าดูตาม3ลักษณะนะครับแสดงแบบเป็นรายการเรียงมาแสดงแบบมุ่งเอา ผลงาน นะครับแล้วก็เทงบประมาณเพื่อนั้นอีกหนึ่งคือแสดงเป็นแผนงานซึ่งประเทศไทยนิยมใช้ตัวนี้นะครับ ต่อมาอันนี้สำคัญเนาะนะครับซึ่ง นักศึกษาที่รับผิดชอบบทนี้ก็ต้อง ลงรายละเอียดนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเล่าต่อ เล่าสู่เพื่อนฟังตามที่เราได้จัดวางการเรียนการสอนกันไว้นะครับ เนื้อหานี้เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณเน้นไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ หรือ อบต.อันนี้เป็นฉบับ ปี 2541แล้วก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับของกฎหมายท้องถิ่นนี่เรามีปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ปี38นะครับ ปี 31 ก็ว่าด้วยงบประมาณนะครับ ปี 28 อย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ เอกสารชิ้นนี้ที่บรรยายนี่เป็นปี 41 นะครับ หลังจากมีการ ออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ ปี 40 นะครับ แต่ตอนนี้เป็นปี 41 ก็อยากให้นักศึกษาได้เห็นรายละเอียดนะครับ ใน กฎหมายนะครับ ระเบียบ กระทรวงมหาดไทย นะครับ เนื่องจากว่าอบต.เราเนี่ยอบต.ที่ก็อยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเนาะนะครับ แต่นี่ตัวอย่างนะครับ กระทรวงมหาดไทยมอบอำนาจเรื่องใดเรื่องหนึ่งตามวรรคแรกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ นะครับจำบทที่แล้วได้ไหมครับนะครับอบต.ออกอาจจะ อบจ.ออกข้อบัญญัติจังหวัดมาก็ต้องให้ผู้ว่าเป็นคนตรานะครับ ทีนี้ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ มาโฟกัสเรื่องงบประมาณนะครับ ในระเบียบนี้บอกว่างบประมาณหมายความว่าแผนงานเห็นไหมครับเนี่ย แผนงาน หรืองานสำหรับ ประมาณการด้านรายรับรายจ่าย แสดงตัวในรูปแบบตัวเงิน การตั้งงบประมาณคือการแสดงแผนงานออกเป็นตัวเลขจำนวนเงิน เห็นไหมครับงบประมาณจะ ที่อาจารย์บรรยายในบทที่ผ่านมาครับว่าแผนงานโครงการพวกนี้นะครับมันก็จะแสดงออกกิจกรรมในกิจกรรมนั้นก็จะมีตัวงบประมาณเพราะฉะนั้นงบประมาณก็จะอยู่ ในแผนงานถ้าในความหมายนี้นะครับงบประมาณหมายความว่าแผนงานเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าแผนงานหมายความว่าภารกิจแต่ละด้านที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีหน้าที่ตามกฎหมายนี่แหละ นะครับงานก็หมายความว่า กิจกรรมต่างๆที่หน่วยงานกำหนดไว้ในแผนงาน นะครับอยู่ในแผนงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายความว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล สภาท้องถิ่นหมายความว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสภาเทศบาลสภาองค์การบริหารส่วนตำบล งบประมาณรายจ่ายหมายความว่างบประมาณที่สภาท้องถิ่นดูนะ ให้ความเห็นชอบและผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอหรือปลัดอำเภอเป็น ผู้เป็นหัวหน้าส่วนนะครับประจำนะอนุมัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบ นะครับส่วนเงินนอกงบประมาณหมายความว่าเงินทั้งปวงที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนอกจากเงินที่ปรากฏตามงบประมาณที่ใช้จ่ายนะครับ ปีงบประมาณอันนี้สำคัญนะครับปีงบประมาณมันก็ ระยะเวลาตั้งแต่1ตุลาคมของทุกปีถึง30กันยายนของปีถัดไปอันนี้เขาเรียกปีงบประมาณ นะครับนี่หมายความว่าข้อผูกพันที่ต้องจ่ายหรืออาจจะต้องจ่ายเป็นเงินสิ่งของนะครับหรือการบริการนะครับหน่วยงานหมายความว่าสำนักกองส่วนฝ่ายที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นตามโครงสร้างของท้องถิ่นนั้น ผู้บริหารท้องถิ่นหมายความว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับคณะเทศมนตรีนายกเทศมนตรีคณะกรรมการบริหารองค์การส่วนตำบลนะครับเจ้าหน้าที่งบประมาณหมายความว่าปลัดท่านปลัดเนี่ยเป็นในระเบียบนี้นะเป็น เจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับหมายความว่าปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปลัดเทศบาลปลัดอบตนะครับ ในระเบียบนี้ก็กำหนดว่าบรรดารูปแบบเอกสารใดๆตลอดจนวิธีนะครับระบบและวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตาม กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะก็จะมีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่กำกับดูแลท้องถิ่นด้วยเช่นเดียวกันในระดับกรมนะครับ ก็ออกเป็นข้อเป็นข้อในระเบียบนี้นะครับซึ่งมีหลายข้อมากนะครับอาจารย์ก็จะพูดในภาพรวมนะครับให้นักศึกษาได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการที่จะ วางแผนที่ดีต้องใช้ ต้องสามารถบริหารจัดการงบประมาณในแผนที่ดีด้วย ในแผนนั้นก็มี ในงบประมาณนั้นในแผนนั้นก็มีกฎหมายมีระเบียบมีข้อบังคับที่กำหนดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดนะครับในข้อกฎหมายในระเบียบนะครับที่ประกาศอย่างระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยเรื่องงบประมาณของ หน่วยงานส่วนท้องถิ่นนะครับอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับให้ ข้อ 8 ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณมีอำนาจจัดทำงบประมาณกับปฏิบัติการอื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนะครับสามารถเรียกหน่วยงานต่างๆเสนองบประมาณรายรับรายจ่ายตามแบบฟอร์มหลักเกณฑ์แล้วก็วิเคราะห์งบประมาณค่าใช้จ่ายของหน่วยงานนะครับสั่งการควบคุมจัดทำเอกสารพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของงบประมาณของท้องถิ่นนะครับ อย่างข้อ9นี่เงินรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้จัดทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีและให้มีประมาณการรายรับนะครับประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีด้วยอย่างนี้ครับเขาก็เขียนเป็นระเบียบ นะครับที่ลักษณะนะครับตัวนี้เป็นลักษณะของงบประมาณเนาะ ข้อที่10งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจำแนกเป็นงบประมาณรายจ่ายทั่วไปและงบประมาณรายจ่ายเฉพาะกาลอย่างนี้นะครับเขาเขียนไว้ในระเบียบ นะครับก็มีหลายข้อเนาะนะครับนักศึกษาก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เช่นข้อ14รายจ่ายตามแผนงานจำแนกออกเป็น2ลักษณะคือรายจ่ายประจำนี่รายจ่ายประจำนะถ้าเราสนใจเรื่องท้องถิ่นเราต้องศึกษาเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะ นักศึกษาที่ มีความมุ่งหวังนะครับที่จะไปรับ ราชการในระดับท้องถิ่นนะครับหรือมีโอกาสได้ไปทำงานท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะไปอยู่ฝ่ายแผนงบประมาณนี่แหละก็มีรายจ่ายประจำก็จะประกอบด้วยหมวดเงินเดือนเห็นไหมครับเนี่ยหมวดเงินเดือนหมวดค่าจ้างประจำหมวดค่าจ้างชั่วคราวกับลูกจ้างชั่วคราวเนาะหมวดค่าตอบแทนค่าใช้สอย และวัสดุที่มันอยู่ในโครงการนะครับค่าตอบแทนวิทยากรค่าตอบแทนผู้ให้ข้อมูลนะครับค่าใช้สอยก็พวกอาหารพวกเบรกพวกโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับวัสดุก็ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับโครงการนั้น หมวดสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟนะครับหมวดเงินอุดหนุนและหมวดรายจ่ายอื่นนะครับรายจ่ายอื่นแล้วก็เพื่อการลงทุนนะครับ หมวดครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับงบประมาณรายจ่ายตั้งจากงบอุดหนุนพวกนี้นะครับเป็นรายละเอียดของระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เกี่ยวข้องกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็มีหมวด 17 งบประมาณรายรับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรับจากภาษีค่าธรรมเนียมได้รับจากทรัพย์สินนะครับจาก กิจการหรือพาณิชย์ต่างๆจากเงินอุดหนุนนะครับรายได้หมวด เบ็ดเตล็ดนะครับก็เป็น ตามที่กรมการปกครองกำหนดนะครับละเอียด ตัวนี้ก็เป็นข้อต่างๆนะครับ อีกอันนึง ประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับวิธีการจัดทำงบประมาณ ครับในการจัดทำงบประมาณก็ มีระเบียบ นะครับอย่างเช่นข้อที่ 22 ให้ใช้แผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณเห็นไหมครับ หรือให้เจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับจัดทำการพิจารณาตรวจสอบวิเคราะห์งบประมาณชั้นต้นแล้วก็เสนอต่อผู้บริหารนะครับเขาก็เขียนไว้เป็นระเบียบกรณีผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สามารถจะนำร่างงบประมาณเนี่ยนะครับเสนอต่อสภาได้นะครับ ก็ให้รายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะครับแล้วก็ มีการ เขาเรียกอะไร สำหรับ ให้ปรับปรุงนะครับอยู่ในระยะเวลา ก่อนที่จะสิ้นปีงบประมาณนะครับก็มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ การโอนการเปลี่ยนแปลงงบประมาณนะครับการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆให้เป็นอำนาจอนุมัติของคณะผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเขาเขียนเป็นระเบียบกำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้น ในตัวงบประมาณเองบางทีมันบริหารจัดการที่บรรยายไปเบื้องต้นนะครับมันอาจจะเป็นข้อจำกัด นะครับว่า เมื่อดูแล้วมันไม่สามารถใช้เงินหมวดนี้ได้ในโครงการนี้นะครับก็สามารถโอนหมวดได้นะครับแต่อยู่ในอำนาจของผู้บริหาร นะครับที่เป็นอำนาจที่สามารถ บริหารจัดการได้นะครับและเป็นประโยชน์กับราชการนะครับการแก้ไขชี้แจง ก็ให้เป็นอำนาจของผู้บริหารในระดับท้องถิ่นนั้น สามารถโอนได้นะครับโอนหมวดต่างๆได้นะครับแต่ให้มันอยู่ในข้อกฎหมายอยู่ในระเบียบอยู่ในอำนาจของผู้บริหารนะครับในการควบคุมงบประมาณก็จะเป็นให้คณะผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับรับผิดชอบควบคุมงบประมาณนะครับภายใต้ระเบียบข้อบังคับข้อกฎหมายนะครับเช่นควบคุมการรับการเบิกจ่ายควบคุมบัญชีการรายงานการเงินแต่ละไตรมาสพวกนี้นะครับก็จะให้อำนาจผู้บริหารท้องถิ่นในการควบคุม นะครับ เช่นรายรับรายจ่ายเนาะนะครับยังอยู่ในเรื่องของการควบคุมการก่อหนี้ผูกพันพวกนี้นะครับก็อยู่ในอำนาจของผู้บริหารนะครับ การรายงานงบประมาณ แน่นอนว่าเมื่อ สิ้นปีงบประมาณหรือแต่ละไตรมาสนะครับก็จำเป็นต้องมีการรายงานให้กับคณะผู้บริหารทราบนะครับว่าได้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับผลสำเร็จเป็นอย่างไร นะครับก็ทำสำเนารายจ่ายประจำปีนะครับแต่ละไตรมาสนะครับถ้าในระดับท้องถิ่นก็รายงานไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะรายงานตามลำดับ ไปนะครับระดับอำเภอระดับจังหวัด นะครับให้ทราบนะครับเมื่อสิ้นปีงบประมาณเมื่อสิ้นปีงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องประกาศนะครับรายงานรายรับรายจ่ายประจำปีเมื่อสิ้นสุดนะครับให้สาธารณชนได้รับทราบ นะครับมีรายละเอียดเยอะนะครับในการบริหารงบประมาณในส่วนท้องถิ่นตามระเบียบปี 41 ของกระทรวงมหาดไทยนะครับแต่โดยหลักๆนะครับการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยต้องเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับกับท้องที่ท้องถิ่นกับประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับภายใต้ข้อกฎหมายภายใต้ระเบียบข้อบังคับที่เขียนไว้นะครับนั้นโดยสรุปแล้วงบประมาณเนี่ย ก็คือส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนแผนงานโครงการนะครับโดยงบประมาณหากเป็นส่วนของภาครัฐก็จะมีการยื่นกิจกรรมโครงการของแต่ละหน่วยงานเพื่อเสนอของงบประมาณแต่ละปีนะครับประจำปีเรียกว่างบประมาณประจำปีนั้นๆนะครับนักวางแผนนักวิเคราะห์เนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องรู้นะครับรู้จัก นะครับรู้รายละเอียดในการวางแผนการกำหนดงบประมาณการกำหนดกิจกรรมการกำหนดงานแล้วก็อ้างอิงตามระเบียบที่ กระทรวงมหาดไทยถ้าเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นเนาะนะครับได้กำหนดไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ เป็นไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งการควบคุมงบประมาณการใช้จ่ายนะครับแล้ว ถ้าหากเราสามารถบริหารจัดการได้ บริหารจัดการเรื่องงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะส่งผลต่อ คุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบทที่ 11 นะครับที่อยากให้นักศึกษาที่เรียนในรายวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และบริหารโครงการได้รับทราบนะครับก็มีคำถามท้ายบทนะครับกฎหมายลักษณะของงบประมาณมีความสำคัญต่อการบริหารอย่างไงนะครับกฎหมายเกี่ยวข้องกับวิธีการจัดทำงบประมาณมีความสำคัญต่อการบริหารอย่างไร การโอนการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็อธิบายกฎหมายการควบคุมงบประมาณนะครับ กฎหมายการรายงาน งบประมาณนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับให้กับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ นะครับที่เรียนในรายวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการนะครับ